สวัสดีคุณลูกค้า FC ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับจารย์จูพาดูกระบะอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว Isuzu d-max hi-lander 3.0 Z ปี 2013 นะครับ ราคาอยู่ที่ 519,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้บอกเลยว่าผ่อนเริ่มต้นเพียง 10,000 บาทเท่านั้นนะครับโอ้โหผ่อนสบายมากนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ เข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 หรือซอยเสรีไทย 70 ได้เลยนะครับผม หรือติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 0922700432 นะครับผม โอเคครับผม ก่อนไปรับชมรับฟังนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เช่นเคยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ เรามารีวิวกันเลยนะครับผม นี่คันนี้นะครับจะเป็นปี 2013 นะครับผมลูกค้าตามหากันเยอะนะครับ ตัว 4 ประตูนะครับผม หน้าเก่าแต่ไม่เก่านะครับ บอกเลยว่า สวยนะครับผมสู้รุ่นใหม่ได้เลยนะครับผม กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับผม จะเหมือนเขี้ยวคล้ายๆตัวใหม่นะครับผม แต่อันนี้มันก็ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ด้านล่างนะครับผมนี่ช่อง กันชนนะครับผม จะเป็นรูอากาศเข้านะครับ ตรงนี้ก็สวยๆเลยไม่มีแตกหักนะครับผม บอกเลยว่ารถไม่มีการทำสีมาอย่างแน่นอนนะครับคันนี้ สีเดิมๆนะครับผมนี่ บอกเลย คันนี้ไม่แค่140,000นะครับผมเฉลี่ยแล้วตก ปีหนึ่งวิ่งน้อยมากนะครับผมคันนี้ ไฟนะครับผมเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผม มีไฟเลี้ยวมาในตัวนะครับ โคมไฟอาจจะหมองนิดนึงครับเดี๋ยวขัดให้ใส่แจ๋วแน่นอนนะครับผม นี่ช่วง นี่ครับ ตะเข็บต่างๆนะครับผมเดิมๆนะครับผม ช่องไฟสวยๆเลยนะครับผมไม่มีแบบ ยูยี่บูบี้เพเยอะพยะมาอย่างแน่นอนนะครับคันนี้ ด้านล่างนะเป็นไฟตัดหมอกนะครับผมอาจจะเปื้อนขี้โคลนนะครับผมแต่ว่าบอกเลยล้างทำความสะอาดออกมาสวยแน่นอนนะครับคันนี้ มาไล่ข้างๆต่อนะครับนี่ สีความเดิมไม่เดิมเนี่ยบางๆนะครับผม นี่ยางนะครับเป็นยาง โอตานินะครับผมโหยางใหม่แน่เลย อ่ะเดี๋ยวมาดูยางนะครับผม นี่ยางปี 2021 นะครับ บอกเลยว่ายางใหม่ โอ้โหอย่างคุ้มเลยได้ยางใหม่ไปใช้นะครับ 265/65 R17 นะครับ ลูกค้าได้ล้อ 17 ไปใช้เลยนะครับผมเป็นล้อเดิมๆ Isuzu นะครับ ด้านในเป็นดิสเบรกนะครับผมมาดูซุ้มล้อนะครับหัวน็อตต่างๆนะครับนี่บอกเลยว่า สภาพสวยมากนะครับพ่นกันสนิมจากโรงงานมาให้แล้วนะครับผมลูกค้าไม่ต้องไปพ่นเองเลย มันจะเลอะเทอะนะครับผม นี่ โช้คเชิงนะครับผมโอ้โหสวยจัดเลยนะครับ นี่ สภาพดีมากนะครับ ตรงนี้เป็นบันไดนะครับผมไม่มีแตกเลยนะครับสวยๆเลยนะครับ ดูด้านข้างนะครับผมเห็นไหมไม่มีรอยลักยิ้มไม่มีรอยบุบเลย สันรถเนี่ยครับคมๆเลยนะครับ ถัดขึ้นมานะครับจะเป็นกระจกข้างนะครับผม อันนี้กระจกเป็นกระจกพับไฟฟ้าด้วยนะครับโอ้โหบอกเลยออปชั่นไม่ธรรมดานะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับผมตรงนี้เป็นโครเมียมนะครับสวยๆเลย มาดูกระจกด้านหน้าครับยังไม่เคยให้ลูกค้าดูกระจกกันเลยนะ กระจกก็สวยๆเลยนะครับด้านหน้าเป็นฟิล์มขนาด40นะครับผมก็จะใสๆหน่อยนะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับสภาพดีมากนะครับ ยางยังใช้งานได้ดีเลยนะครับนี่ ตัดขึ้นมานะครับเป็นคิ้วกันสาดนะครับคิ้วกันสาดติดมาให้เรียบร้อยตรงรุ่นนะครับผมนี่ D-Max นะครับผมนี่ตรงรุ่นเลย ฟิล์มก็ใสๆนะครับสวยๆเลยนะครับ เบ้ามือจับประตูนะครับ นี่ติดมาให้แล้วนะครับ ตรงรุ่นเลย D-Max นะครับผมตรงนี้เดี๋ยวขัดให้เงาๆเลยนะครับตรงนี้กันแบบรอยขีดข่วนได้นะครับตรงนี้ เปิดประตูเข้ามานะครับมาดูสันประตูกันเลยนะครับเม็ดอาร์คต่างๆนะครับนี่ ยังอยู่ครบสภาพดีนะครับไม่มีทำสีมาอย่างแน่นอนนะครับ บอกเลยว่าทางเพชรยนต์รับประกันนะครับโครงสร้างตัวถังตัวสีนะครับผม พลิกชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเราไม่เอามาขายอย่างแน่นอนนะครับลูกค้าไปเช็คประวัติเจอรับซื้อคืน 100% นะครับ ยางสภาพสวยๆนะครับ นี่พลาสติกนี้สภาพดีมากครับสีดำล้วนเลยดำสนิทเลย ไม่มีแตกเลยครับ กุญแจผมขอใส่กุญแจไว้ตรงนี้นะครับผมนี่ กุญแจจะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคาดสีเทาแบบนี้นะครับให้ดูสวยยิ่งขึ้นนะครับ ประตูนะเป็นประตูเซ็นทรัลล็อกนะครับผมนี่พับกระจกไฟฟ้านะครับผมควบขี่เป็นออโต้นะครับ นี่ก็ล็อกปลดล็อกได้นะครับล็อกกระจกได้ โอ้โหเลยอย่างสวย สภาพเดิมๆนะครับผมผ่อนถูกๆครับ10,000 เดียวนะครับผม ขออนุญาตแกะตรงนี้ให้ดูนิดหน่อยนะนี่เม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์คสวยๆเลยกลมๆคมๆนะครับ ผมก็ไม่อยากแกะเยอะนะครับผมไม่อยากให้รถมัน เสียสภาพไปนะครับผมมาดูหัวน็อตต่อนะครับ นี่ หัวน็อตแบบไม่มีรอยขันนะไม่ขยับเลยนะครับ หัวน็อตสภาพดีมากครับ สีเดิมๆนะครับสครับเพจติดมาให้เรียบร้อยนะครับ ไม่เคยถอดประตูไม่เคยซ่อมไม่เคยทำอะไรเลยนะครับไม่เคยโดนชนมาก่อนนะครับคันนี้ ดูนะครับไฮไลท์คันนี้นะครับผมเบาะปรับไฟฟ้านะครับนี่ ขึ้นหน้าถอยหลัง อันนี้ปรับพนักพิงได้นะครับ นี่ขึ้นได้ด้วยนะครับลงได้ด้วยโอ้โหผมบอกเลยว่าอย่างสวยเป็นเบาะหนังด้วยนะครับคันนี้ สีน้ำตาลนะครับ โหยังหรูเลยนะครับสีนี้นะครับ ตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยนะครับ จะท็อปไปไหนนะครับมีแอร์แบ็ก2ตัวนะครับคันนี้ นี่มัลติฟังก์ชันสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับรับสายได้ครับปรับโหมดได้เลยเลือก เมนูได้เลยนะครับคันนี้ กระจกนะครับเห็นไหมปี13แต่กระจกเป็นพับไฟฟ้านะครับผมปรับไฟฟ้านะครับ เลยว่าออปชั่นจัดเต็มนะครับ ขออนุญาตขึ้นไปตัวรถนะครับผม สตาร์ทให้ดูนะครับผมนี่ให้ดู หน้าจอก่อนเลยนะครับก่อนสตาร์ท ให้ไฟมัน on ก่อนนะครับ ปึ๊บสตาร์ท โอ้โหแป๊บเดียวติดนะครับเฮียไมล์144,223 กิโลเมตรครับบอกเลยว่าไมล์น้อยมากนะครับ อ่ะไฟน้ำมันโชว์อีกแล้วครับผม ใครดูคลิปนี้แล้วโทรมานะครับเอาไปเลย 2,000 บาทครับน้ำมัน 2,000 บาทไปเลยนะครับ บอกเลยว่าใจป้ำมากครับแถมจุกๆนะครับผม คอนโซลหน้านะครับนี่ สภาพสวยๆนะครับ ตรงนี้นะครับปึ๊บ เปิดมาโอ้โหวางของได้ด้วยนะครับ ถัดขึ้นมานะครับกระจกนะครับสวยๆเลยนะครับ ไฟนะครับติดปกตินะครับสว่างด้วยนะครับนี่ ตรงนี้โอ้โห ใครมีแว่นเลแบนเก็บได้ด้วยนะครับ ไปว่ายน้ำก็เก็บแว่นกันนะดำน้ำได้นะครับตรงนี้ม่านมีกระจกด้วยนะ ออปชั่นสุดๆเลยนะครับคันนี้ ถัดลงมานะครับจอนี่ มีกล้องถอยให้ด้วยนะคันนี้ใส่ memory ได้ด้วยโอ้โหเชื่อมต่อบลูทูธด้วยได้ด้วยนะครับผม นี่ปี13จริงหรือเปล่าออปชั่นจัดเต็มขนาดนี้ครับ ใส่ ของได้นะครับตรงนี้ก็ใส่เอกสารได้ ตรงนี้ก็ใส่แก้วน้ำได้อีกหนึ่งใบนะครับ ตรงนี้ก็สามารถใส่แก้วน้ำได้ใบหนึ่งครับ ถัดลงมาจากจอนะครับเดี๋ยวให้ผมเปิดเพลงให้ฟังก่อนว่า คันนี้เพลงเพราะไหมขออนุญาตเบาแอร์ก่อนพัดลมดังมากเลย อันนี้ขนาด20โอเคครับผมมันหนาวเกินนะครับผมพัดลมก็ดัง เข้าไปที่ คันนี้มีนะเนวิด้วยโอ้โหสุดยอดมากนะครับ อย่าบอกนะต้องใส่ memory ก่อนถึงจะฟังเพลงได้ Oh no Oh no ไม่เป็นไรครับผมมาดูต่อนะครับตรงนี้ปรับแอร์นะครับเป็น off auto นะครับผมตรงนี้เป็นดิจิตอลนะครับแอร์อัตโนมัติแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ ดูตามนี้เลยนะครับผม เรื่องโหมดต่างๆได้นะพัดลมเบาเพิ่มได้เลยนะครับ ถัดมานะครับโอ้โห บอกเลยเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ สบายเลยครับไม่ต้องเหยียบคลัตช์เลยนะครับคันนี้ ตรงนี้ก็เป็นเบรกมือนะครับ ใส่แก้วน้ำได้2ใบใบหนึ่งนะครับอีกใบหนึ่งใบจะเล็กหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็ไว้ใส่ของได้นะเป็นที่พักแขน ลึกนะครับผมนี่ใส่เข้าไป มือผมจะใหญ่ๆหน่อยนะครับ ก็ใส่ได้ดีนะ เบาะ ผู้โดยสารด้านข้างนะครับผมตอนหน้านี่โอ้โหสภาพนี้แบบ แน่นๆนะครับแจ๋วๆเลยไม่มีขาดเลยนะครับ ไปดูตรงไหนกันต่อดีด้านหลังเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังนะครับ ดับรถเรียบร้อยพาไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยมีคิ้วกันสาดติดมาให้เรียบร้อยนะครับผม กระจกเดิมๆโรงงานนะครับคันนี้ กล้องไม่โฟกัสอีกแล้วนะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปดูด้านใน ตรงนี้ก็มี กันรอยนะครับมาให้เลยนะครับเบ้ามือจับประตูนะครับ นี่ ประตูสวยๆเลยนะครับ เหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับสภาพยางไม่มีขาดนะครับยางสภาพดีมากนะครับ นี่ผมให้ดูนี่ กระจกเดิมๆนะครับ เบาะนั่งสภาพดีนะครับผมตรงนี้สามารถ พักแขนได้นะครับเป็นที่พักแขนได้เลยนะครับ อย่างสวยครับ ใส่เอกสารได้นะครับ ตรงนี้แล้วก็ หิ้วของได้นะครับ ประตูเม็ดอาร์คต่างๆนะครับผมขอบประตูสภาพดีมากนะครับ สวยๆเลย โอเคครับมาต่อด้านหลังนะครับ คลิปนี้มันจะเริ่มยาวแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเร็วๆนะครับผมลูกค้าจะได้แบบไม่เบื่อกันนะครับผม ล้อก็สวยๆนะครับ ใช้ได้ยาวๆนะครับ ดอกลึกๆเลยนะครับ ซุ้มล้อนะครับ นี่สภาพสวยนะครับ คันนี้รับประกันนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกอไม้ตัดต่อตัวรถมาอย่างแน่นอนนะครับผม ลูกค้าตรวจ เจอรับซื้อคืน 100% นะครับ อันนี้บอสบอกมาเองเลยนะ ผมไม่กล้าพูดนะครับผม รับประกันจริงนะครับ 3.0 TDI VGS นะครับผมนี่ ให้ดูอีกทีนะครับ โอ้โห มีกล้องถอยให้ด้วยนะครับ โครเมียมนี้แบบสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวขัดเพิ่มให้อีกนะครับ ให้เงากว่านี้เลยนะครับผม มาดูนะครับ เม็ดอาร์คนะครับน็อตไม่เคยถอดนะครับน็อตยังสภาพเดิมๆนะครับ ให้ดูเลยนะครับ นี่น็อตไม่เคยถอดนะครับ อาจจะขึ้นขี้เกียจเล็กน้อยนะครับผม แต่ไม่มีผลต่อการใช้งานอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ แม็กไลเนอร์นะครับดำๆสวยๆเลยนะครับ กันชนหลังนะครับ ตรงบันไดนี้ครับ ก็สภาพดีนะครับ ไม่เยินนะครับ คันนี้แทบไม่ช้ำเลยนะครับ ออปชั่นจัดเต็มนะครับ เกียร์อัตโนมัติด้วยนะครับ คุ้มมากเลย ผ่อนแค่10,000 เดียวนะครับคันนี้ สนใจโทรเข้ามาได้เลยเบอร์ 0922700432 นะครับ ผมจะให้ดูไปอย่างรวดเร็วนะครับผม นี่รถสวยจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมให้มาดูฝากระโปรงนะครับผมว่าเป็นยังไง ครับมาต่อที่ห้องเครื่องเลยนะครับ นี่ให้ดูหัวน็อตก่อนเลยนะครับผม หัวน็อตใสๆนะครับ สวยๆไม่ขยับเลยเม็ดอาร์คนี่สภาพ สวยๆเลยนะครับ ไม่มีโป๊กสีมาอย่างแน่นอนนะครับ ยางนะครับนี่ กดไปเป็นรอยเล็บอยู่เลยนะครับ นี่สวยมากนะ ยางก็สภาพดีนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดนะครับ เดิมๆทุกอย่างนะครับคันนี้บอกเลยลูกค้าได้ไปคุ้มมากนะครับ ไม่ต้องกลัวโดนย้อมแมวอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่านี่ผมให้ดูจะๆเลยนะครับ ลูกค้า ดูวิดีโอยัง ไม่ถูกใจมาดูตัวจริงเลยได้เลยนะครับผม อันนี้ผมก็ถ่ายแบบทุกจุดนะครับทุกซอกทุกมุมนะครับ ไล่จากฝั่งนี้มาบ้างนะครับ หัวน็อตนะครับเดิมๆไม่มีรอยขันเลยนะครับ โคมไฟเดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับนี่นะครับผมหัวน็อตนะครับสวยๆเลยนะครับ น็อตใสๆนะครับเงาๆอยู่เลยนะครับ ตรงนี้นี่ไม่เคยโดนขันมาก่อนนะครับเพราะว่า ขี้เกลือขึ้นเลยนะครับผม ก็มีบ้างนะครับอายุรถ คันนี้ปี13ก็10ปีแล้วคันนี้ แต่ว่า รถยังสวยอยู่เลยนะครับ10ปี ใช้ได้อีกอ่ะเอาไปใช้ก็อีก10ปีก็คุ้มครับคันนี้บอกเลย มี ABS ด้วยนะครับผม เป็นเครื่อง DDI VGS Turbo นะครับคันนี้ 3.0 นะครับ เครื่องโอ้โหแบบ แรงทะลุเลยนะครับผม ให้ดูสวยๆ ครับผม โอเคครับแล้วประมาณนี้นะครับผม ถ้าท่านไหนสนใจนะครับติดต่อเข้ามาเลยเบอร์ 0922700432 นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะรีวิวรถรุ่นอะไรก็ห้ามพลาดกันเลยนะครับผมส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ